บ้านเป็นด้อมทุย ปรากฏว่าเขาเนี่ยฟังอาจารย์ทุกวันทุกวันเขารู้สึกว่าเหมือนเขาตัวคนเดียวอยู่แล้วญาติโกติกาเขาไม่ได้มีอะไรแล้วพี่ก็ตายน้องก็ตายพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วเขาอยู่ตัวคนเดียวและญาติโกติกาอะไรนานๆทีก็เจอกันทีหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นภาระถ้าวันหนึ่งเขาตายเนี่ยไอ้กระดูกพวกเนี้ยเขาอาจจะรู้สึกกังวลก่อนตายว่าใครจะเป็นคนจัดแจงจัดการกระดูกนี้อาจารย์ก็เลยสอนวิธีเขาอะคือบรรยายในไลฟ์สดนี่แหละเขาไม่เคยมาถามตรงๆเมื่อวานเขาก็เลยแต่เมื่อวันก่อนเขาก็เลยตัดสินใจเอาไปลอยอังคารที่ทะเล ที่วัดอะไรที่มีวัดติดทะเลอะ หงมั้งวัดหงอะไรสักอย่างจะไม่ได้ละ ที่ติดทะเลนะเขาก็เอาไปลอยอังคารที่นั่นเสียไป900ค่าเรือก็เอาไปลอยหมดเลยเททิ้งลงทะเลคืนสู่ธรรมชาติไปเพราะมันเป็นธาตุดินน้ำไฟลมไอ้กระดูกนั้นมันเหลือจะธาตุอะไรดิน ฝังลงใต้ต้นโพก็ได้แม่พ่อของหลวงพ่ออินทวายเนี่ยฝังกระดูกของแม่กับพ่อท่านไว้โคนต้นโพ ไม่ได้สร้างเจดีย์ให้ด้วยเพราะเจดีย์ไม่เหมาะกับฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่ของท่านพระพุทธเจ้าบอกบุคคลที่สมควรแก่การได้เจดีย์คืออะไรอ่ะ พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระเจ้ามหาจักรพรรดิพระอรหันต์ คำถามคือเราอยู่ในหมวดนั้นไหมล่ะไม่อยู่เมื่อไม่อยู่ก็ไม่เหมาะสมกับการมีเจดีย์ แต่บวกเข้าไปอีกคืออุบาสกอุบาสิกาผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม มันก็กลับเข้าไปที่อะไรอีกอริยบุคคลขั้นโสดาบันได้หรือยังล่ะยังแต่ถามว่าทำแล้วผิดไหมไม่ได้ผิดพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามทำได้ทำได้หมดเลยจะสร้างเจดีย์ใหญ่โตขนาดไหนก็ทำได้เพื่อให้เป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีทำได้ทั้งหมด แต่มันไม่จำเป็นต้องเดือดเนื้อร้อนใจในการทำก็ได้เราไม่อยากเก็บกระดูกเราไม่มีเงินในการสร้างเจดีย์อะ เจดีย์ครั้งหนึ่งเราทำกี่หมื่นนะจะทำแค่เนี้ยไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นนะ เจดีย์อะแล้วเช่าพื้นที่วัดอีกซื้อพื้นที่วัดอีกเช่าช่องกำแพงอะเสียเงินกี่บาทคำถามคือถ้าไม่มีตังค์ไม่จำเป็นต้องทำ เรามันรู้สึกเป็นภาระเก็บไว้บ้านก็ได้ไม่อยากเก็บไว้บ้านเป็นภาระอีกเอาไปลอยอังคารคืนสู่ธรรมชาติไปเลยเพราะเขาตายไปแล้ว เราระลึกนึกถึงคุณงามความดีของคนเป็นพ่อเป็นแม่ให้ระลึกนึกถึงในใจต่อให้มีโกศกระดูกตั้งไว้แต่ไม่เคยปฏิบัติตามคำสอนของพ่อแม่เลยก็ไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นความกตัญญู ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดังนั้นเราทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งเรื่องนี้เลยเราทำไปได้เลยตามเหตุตามปัจจัยไม่ต้องไปกังวลทำวันไหนก็ได้ใส่บาตรหน้าบ้านอุทิศได้ทุกวันเลยไม่จำเป็นต้องรอครบวันตายแล้วไม่จำเป็นต้องนิมนต์พระมา9 รูปเพื่อมานั่งสวดที่บ้านแล้วมานั่งถวายทาน เสียเงินกี่บาทมีตังทำไปเลยดีแต่ไม่มีตังไม่ต้องไปทำเพราะอะไรมันจะเกิดความเดือดร้อนบางคนเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาบางคนเนี่ยตั้งงบไว้แค่10,000 เดียวในการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพระปรากฏเกินเลยเถิดไป 15,000 16,000 คำถามไอ้ 5,000 6,000 เอาเงินที่ไหนไปจ่ายตั้งงบไว้แค่นี้เดือดร้อนไหมเดือดร้อน อาจารย์นี่หลายเห็นหลายครอบครัวลูกศิษย์อาจารย์หลายครอบครัวมาเลยทำบุญแบบนี้ทำบุญอ่ะ เพราะว่ากลัวว่าอะไรชีวิตจะไม่ดีจะล่มจะจมกลัวไม่ได้ทำบุญให้กับพ่อกับแม่ปีหนึ่งเลยทำครั้งเดียวใหญ่โตปรากฏว่าจะล่มจมไว้ทำบุญใหญ่โตครั้งเดียวนี่แหละดังนั้นเราทำวันไหนก็ได้ทำเป็นประจำทุกวันก็ได้ทำทุกวันพระก็ได้ อาจจะถามว่าระหว่างทำทุกวันกับปีหนึ่งทำครั้งเดียวอะไรก่อกุศลมากกว่ากัน ทำทุกวันย่อมก่อกุศลมากกว่าเพราะอะไรเราสร้างกุศลในใจตลอดเวลาในการฝึกละความตระหนี่ในการให้ทานถูกต้องไหม มันย่อมได้เป็นประจำทุกวันไม่จำเป็นเลยวันปีวันคืนเนี่ยไม่จำเป็นเลยทำซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเป็นประจำทุกวันไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินครั้งเดียวคราวเดียวไม่จำเป็นแต่ใครมีกำลังทำไปเลยไม่ผิดอะไรเลยได้กุศลอยู่แล้วแต่จะแค่สอนว่าเราสามารถทำเป็นประจำทุกวันหรือทำแค่วันพระหรือทำวันที่เราสะดวกก็ได้ ระหว่างทำปีหนึ่งครั้งเดียวกับทำเดือนละครั้งอ่ะเดือนละครั้งมันย่อมได้มากกว่าถูกต้องป่ะเพราะกระแสเรามันเกาะอยู่ในกุศลตลอดเวลาทำไมต้องไปเลือกทำปีหนึ่งครั้งเดียวระหว่างระลึกถึงพ่อแม่ปีละครั้งกับระลึกถึงพ่อแม่วันละครั้งอะไรมันรู้สึกกตัญญูมากกว่ากัน ต้องระลึกวันละครั้งถูกต้องป่ะนั่นนะวิธีการสร้างเหตุที่ถูกต้อง เวลาเรามีผัวมีเมียปีหนึ่งระลึกถึงมันครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเอาอะไรมาแท่นกระบาลเราไหมล่ะใช่หรือเปล่ามันต้องระลึกถึงอะไรทุกช่วงขณะจิตมันถึงได้ถามไหมวันนี้คิดถึงหนูไหม มันคิดถึงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมมันก็ถามอยู่ตลอดเวลาบางทีเราก็อยากตอบบ้างไม่อยากตอบบ้างใช่ไหมปากหนักขึ้นมาเลยไม่อยากตอบรำคาญไงถามอยู่นั่นน่ะอีพวกข้าวใหม่ปลามันไม่ทำอะไรนั่งถามคิดถึงเราไหมมึงนั่งอยู่กับกูมาถามอะไรกูคิดถึงไหม ใช่หรือเปล่ามันกังวลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันการเรียกว่าการระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยควรระลึกนึกถึงทุกวันตลอดเวลา24ชั่วโมงหรือปีหนึ่งระลึกนึกถึงทีหนึ่ง พระรัตนตรัยต้องระลึกนึกถึงตลอดเวลาเพราะเป็นการก่อกระแสบุญไม่ให้หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย เราจะได้อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวการระลึกถึงบุญกุศลเราควรระลึกถึงตลอดเวลาไหม ควรระลึกนึกถึงตลอดเวลาไม่ใช่วันหนึ่งคืนหนึ่งค่อยระลึกทีหนึ่งเย็นหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งไประลึกหน้าหิ้งพระอย่างเงี้ยมันจะไปเกิดประโยชน์อะไรกลับมาบ้านทีพอเห็นพระพุทธรูปทีหนึ่งไปนั่งกราบพระหิ้งพระแล้วก็ไปนั่งสวดมนต์แล้วบอกว่าระลึกได้แล้วอย่าไปเป็นแบบนั้นนะเราต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยตลอด24ชั่วโมงจะขี้จะเยี่ยวจะกินจะนอนจะดื่มจะหลับจะเดินจะเหินต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งติดพุทโธไว้ในใจตลอดเวลาอย่าให้หลุดเพราะไม่งั้นอะไรระหว่างวันนั้นน่ะอกุศลมันเข้าครอบงำแทนแล้วไอ้แทนที่เราจะระลึกกุศลมันจะกลายไประลึกถึงอกุศลแทน มันมีอยู่แค่2กรณีหนึ่งคือระลึกถึงกุศลได้กุศลย่อมเกาะในใจสองคือระลึกกุศลไม่ได้มันก็จะเป็นอกุศลเกาะในใจมันจะมีตัวเกาะแค่2ตัวกุศลหรืออกุศลเราจะเอาอะไรระหว่างกุศลกับอกุศล เอากุศลนะอย่าไปเอาอกุศลนะดังนั้น ต้องระลึกถึงกุศลให้ได้ตลอดเวลานะ ในบริบทของคำ